สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาลงท่งลงท่าหาเขียดหากบอีกแล้วเด้อจ้า มาในกันสี่คนคือเก่าเด้อจ้า สวัสดีครับ ลูกวิทย์ ลูกเจย ตาทอง ยายจาไมก้าพาเมื่อยเด้อจ้า หมานบ่หมานก็ติดตาม สู้เยี่ยมเลย แม่นหยังเฒ่า
พอแล้ว
พอแล้วนะ ให้เบิ่ง ให้ เอื้อ อู้ โตแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ
โตเถิก
หมาน หมาน
คางดำ
เฒ่า ไห ตัวใหญ่บ่ เอื้อ ตัวที่สองเด้อจ้าเด้อ หมาน หมาน มาที่หมายหมู่บ้านเด้อจ้า ได้สองตัว เจ้า โอ้ ตัวใหญ่เนาะ งามเนาะ หมาน หมานอีกแล้ว สามตัวแล้วนะเฒ่า พุ้น ท่านบ่เจ้า เอื้อ
หอดไถ
หอดใสเฒ่า ท่านบ่
ดูดคน
ดูดบ่
ว่ามันดูดคนเลย
โอ้ย โตบักใหญ่เลยได้ ก้าย พุ้น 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 โอ้ย โอ้ย คือจะมันหกแห้งเอาแท้
หกแล้ว
บ่ทันซ้ำ โอ้ย หายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ ใหญ่ๆ เก้ามาเป็นชั่วโมง เออ ตัวใหญ่เนาะ
งามอยู่พี่น้อง ตัวงาม งาม อุ้ย ขาวจั่วเลย
ได้สะมันบ่ติด เขาติดบ่ได้แท้ บ่
ขาวงามปานนี้
โอ้ย
น้ำเนี่ยพี่น้อง
ใหญ่เนาะ งามงาม มาแต่สิบ่ทัน ลวงไปเลย บ่นอนนี่เนาะ โอ้ย ตัวบักใหญ่เลยได้
ใหญ่มากกว่าหินขาว
โอ้ย ไปทางไหนนอนี่ หายอีกแล้ว หายสามตัวแล้วเด้อมื้อนี้ นั่น โอ้ย นั่น ไม่หยังเฒ่า มาแล้วติ ไหเฒ่า ไหตัวใหญ่บ่ เออ
ขาวจั๊วะเลย
ใหญ่เนาะเจ้าเนาะ
งาม
หมาน หมาน
ตัวใหญ่ๆ งาม
<laughs> ไห หมาน หมาน อีกเลยเด้อจ้าเด้อ ไห ตัวใหญ่เนาะ เออ งามงาม จ้าเด้อนี่
พ้อกบแล้วลูกเวก อุ้ย
ท่านบ่ ผีมันก็ผีบ่
เหี่ยวแตกจั่วเลย
โอ้ย ตัวบักใหญ่เลย เหี่ยวเตยออกเลย เอา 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 กบใหญ่ ตัวแรกแหกหมานเด้อจ้า อย่าทัน
โอ้ย พ้อกบแล้วพี่น้อง
กบใหญ่เด้อจ้าเด้อ นี่เดี๋ยวแม่หมูนี่ นี่ เปิดมองมึงนี่
นี่มองเหี่ยวมันพี่น้อง นี่ขาวจั๊วะเลย
ไหน โอ้ ออกเลยเนาะพี่น้อง โอ้ ตัวแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ
พี่น้อง ตัวหนึ่งเขียด
เต้นออกมาเลยจ้า โอ้ย
คู่กันพี่น้อง
เดี๋ยว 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 สีไทย เอา
เกือบซ้ำกันเลยพี่น้อง
อู้เนาะ ขาว มา มา
ขาวเอื้อ
เอา เสียทายงามๆ นี่กะ เห็นแต่เต้นยวงเลยเนาะ เจ้า แกออกมา มาอีกเลยเด้อจ้า ตัวงามๆ เนาะเจ้าเนาะ งามอยู่
งามๆ สวยๆ
รัวๆ ไปเลยวันนี้เจ้า ทันบ่ เฮ้ย ตัวใหญ่ตัวงาม หมาน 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 บ่ ทันบ่เจ้า โอ้ย
ติดลงมาคุบเลยเนาะ รุดบ่
อุ้ย ทันบ่น้อนี่พี่น้องเนาะ ตัวบักใหญ่เลย
ไอ้ขนาด
อุ้ย
คุบลงทางน้ำเลย
อุ้ย จังไหน
บ่เห็น เต้นก็บ่เห็นเต้นเลยเนาะ
ไหน เต้นไปทางไหน ไปทางไหน อุ้ย ตัวบักใหญ่มันเลยว่ะ เต้นไปทางไหน
เต้นมันก็บ่ติด มันก็คือว่ามันดุดลงเลย
เฮ้ย เต้นไปทางไหนเถา อุ้ย โอ้ย
ติดเลยเนาะ เนี่ยแตก
เฮ้ย
เนี่ยมันแตกแค่ขาอยู่ไหม เปียกเลย เอากูเห็นติดนั่นน่ะ
ทันบ่
ตัวนี้ขึ้นหน่อย
น่ะ
ตัวนี้หน่อยๆ นี่
น่ะ อุ้ย ตัวนี้หน่อยๆ ตัวใหญ่ไปทางไหนวะ เอาคือเก่าเถา ตัวงามอยู่
ไอ้ตัวใหญ่ๆ ตัวนั้น
หาย หายไปสี่ตัวแล้วเด้อจ้า นี่เวิ้งนี่ บ่ทันเลย
เช็ดหน้า
เดี๋ยวยกขึ้นกันนะ
เดี๋ยวก่อน เช็ดหน้ามันก่อน เช็ดหน้ามันก่อนพี่น้อง
เช็ดหน้าก่อนนะ
เออ งามเนาะ
ตัวงามๆ
มาดูดอกหญ้า งามงามเลยดอกหญ้า ราชินีดอกหญ้า ลูกวีดงามงาม นี่ยา ราชินีดอกหญ้ามาเห็นเขียดเลยเด้อจ้า โอ้ย งามงามเลยพี่น้องเลย
สองตัว สามตัว สี่ ห้า หก
เอา เออ ตัวบักใหญ่มันเลย งามๆ ตัวหนึ่งสองตัวกะพอ ค่อยพอไปซะเลย ทันบ่ นี่ เจ้าข่อยกล้วยเอาได้เฒ่า กล้วยได้เฒ่า โอ้ย ตัวนี้ ตัวใหญ่เนาะ
พี่น้อง
เออ ทันบ่เจ้า
โอ้ ทัน
โอ้ย เพิ่นว่าบ้านไหน คนบ้านไหน คนบ้านหัวหน้าเนาะ พูน
ว่ามันเอาบ่ได้
เอาบ่ได้อีหลี
มันโดดออก
เออ โตบักใหญ่มันเลยพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่ มันโดดออกไปใกล้ซ้ำนี่ เอาบ่ได้จังหวะ
เอาวะ โอ้ย เป็นแต่เสียดายดิ สี่ห้าหกโตพี่น้องเอ้ย กะสันได้พอป่น
เขียดมันก็อยู่ได้จังซี่เลย
นะ
มันสิได้โดดเข้าไวๆ
เอาเบิ่ง
บ่มีตัวนี้
นะ ทันบ่ ฮะ ทันบ่เจ้า ให้โตมัน ปาด เออ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ใหญ่เลยพี่น้อง ตีเป็นแป้นมึง พูน พูน เห็นบ่ ตัวนั้นเลย ตัวมาพี่บ่ ทันบ่เจ้า
มาทีเดียว ปุ๊บลัดเลยบ่เห็น
เออ หกกับหก ผิดหีด เออ เออ บ่ทัน ทันบ่ เออ พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสองสามเทื่อมันหูทันมันของเขาแต่ปาก
เออ ทันบ่น้อ ทันบ่เจ้า เออ ให้เบิ่งเขา โอ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หาโตอีกละมองนี่นี่ โอ้ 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 ดูพี่น้อง นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว กบ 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 นี่ พวม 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 นั่น นั่น เจ้ย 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 เต้นแล้ว
นี่
ว่าจะเอางามๆเลยว่ะ เอางามบ่ได้ติ โอ้
โอ้
โอ้ ว่าจะเอางามๆยังว่าเต้นยวงเลย
นี่
เออ พี่น้องเอ้ย
ครบแล้วครับพี่น้องครับ
เจ็ดโจร
เจ้ย
กระท้องกับ
ให้เขาทันบ่ นั่น ทันบ่เจ้า
จัก บ่ทันอีก
โอ้ย ปล่อยไป อะไร บ่ทันคือกัน เออ หาเบิ่ง บังพอได้เลยกล่อง อุ้ย
หาย
หาย
อ้าว อ้าว
นั่น
เรียบร้อย
เรียบร้อยจ้อย โอ้ย
ใส่
นั่น บ่
ใส่ จับขึ้นมา
นั่น เอ้ย ยังว่าคันสาวเจยมาคุ้มนี่ได้ ยังว่า ตาทองบ่คุ้มบ่ได้พอเถื่อ เอ้า ถอย
ใส่ โอ้ย ถ่าย ถ่ายนำบ่ทันเลยพี่น้อง เขียดมื้อนี้ นั่น เรียบร้อย
ทันบ่ เออ
ไม่ต้องอะไร
นั่น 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 นั่น
นั่น มีหยังปิว <laughs> เอา ทันบ่ เออ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาคู่กับสาวเจยเด้อ มันออกหลายอะผล ทันบ่ทันคือเก่า นั่น นั่น
มันมาดีแล้ว โอเค นี่ อุ้ย กำแล้วจังไหนจังปล่อยเขียด
คนถอยมาที่บ่เห็นเขียดมา
โอ้ย
น้ำหลีไปนะ
โอ้ หลีมันไปพุ่นนะเถาะ
แม่เขียด มีแต่แม่
โอ้ย แม่เขียด
ได้ได้นี่
ว่า โอ้ย
เออ
คันได้หมดสุโตนะ เต็มกระสังเด้อพี่น้องเอ้ย เออ ทันบ่เจ้า เออ เออ ทันบ่ อี ได้แม่ใดก็มีแต่แม่ซ้ำกบ หมานหมาน เอ้ย พ้ออีกแล้วเด้อจ้า เฮ้ย โต นี่แต่โตใหญ่ๆ เออ ขาวจั๊วะเลย หมานหมานรัวๆ ไปเลยวันนี้ โดดเข้าคูเลยนะ อี หมานหมานอีกแล้ว
โดดเข้าคูเลย
คันสิหมานมันก็โดดเข้าคูใส่คือเก่า
คุบตัวหนึ่ง
อุ้ย <laughs> คือบ่มาทางพี่ในกัน อุ้ย <laughs> นี่ มาดีเลยเด้อจ้า
พี่น้อง
เออ จำกบนี่เลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อลูกเจ้ย มาทางแม่ <laughs> ให้เบิ่งเขา ให้เบิ่งหลายๆ บ่
อุ้ย
บ่ จ้า จ้า เออ มื้อนี้รัวๆ ไปเลย เฮ้ย พี่ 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 พุ่น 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 หลุด หลุดไปพี่แล้ว หลุดพี่แล้ว เอิ้น เห็นบ่ หลุดไปไกลไปผุนบ่ พี้ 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 ทางพี้ พี้ พี้ มัน
เอาหยังนี่ มันติ้งอยู่นี่นี่
มันมาทางพี้
เออ มันหลบมาพี้
นะ นี่ เนี่ย <laughs> ทัน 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 เออ หมาน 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 ไอ้ หมานเลย หมานอีกแล้วจ้า หมานอีกแล้ว เออ ตาทองสั่นทอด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  <laughs> เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เฒ่าเนาะ เออ เอา เฒ่า
เขียวมันก็เก้าดีทั้งสี่แหละ เขียว
เออ เออ นิมนต์มานำเฒ่า เออ นิมนต์มานำ นั่น นี่ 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 ท่านหมอเนาะ ออกมาพี้แล้ว เออ ออกมาพี้แล้วเฒ่า
ไปทางไหน
นี่แหละมาทางนี้
มันหลุดไปนี่เลย นี่เก้าถึงหมองมัน
นะ ท่านบ่ นี่ ท่านอยู่เด้อจ้าเด้อ ล่วงเลย ท่านบ่ เออ โตเขียด มาเบิ่ง มาเบิ่ง ตาทองว่ะ ตัวใหญ่เนาะเจ้าเนาะ เออ ตัวใหญ่ใหญ่เลยเฒ่า
มันหลุดไปใกล้แล้ว
บ่หลุดดอก ข่อยแนมเห็นอยู่นี่ เออ เห็นบ่ หลุดบ่
ไหนว่ามัน
หลุดไปไกลบ่
คือบ่เห็น
ตัวใหญ่ใหญ่เลยนี่ไงมัน นั่น เห็นบ่ เออ หมานหมานนี่ ฮะ เขียด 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 นี่ หูบ่ เต้นยวงเลยพี่น้องเอ้ย นี่ไงมัน นี่ นี่ไงมันเถาะ นะ ไห ไหเจ้า ไห ไหกบ นี่นะ นั่น เต้นขึ้นเลยเด้อพี่น้อง เต้นขึ้นเลยเด้อพี่น้อง นั่นเฒ่า เต้น
ต้องไถ
นี่เด้ นี่เด้ เต้นขึ้นเลย
อุ้ย โอ้โห นี่ กบตาทองเลยค่ะพี่น้อง
นี่ในหูกระปู หมาน หมาน หมาน
เอ้า เดี๋ยว อู้ งามเนาะ
ตาทองได้กบอีกแล้วพี่น้อง
ให้เฮาได้ล่ะนี่ เพราะว่าเฮาบ่าย
ได้
ตาทอง
โอเค
เฮาจับเอา
แม่น
จ้า
เอาคู่มา
เอาคู่ เอาคู่ เออ พอได้กินได้อยากอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ไว้หมานแล้วนั่น
เออ
แม่นน้อยๆ
เออ โอ้ย
ของตาทอง
พี่น้องเอ้ย
โอ้ย จะหาไปหยังหลายแท้ อันนั้นก็บ่กิน
มาทางพี่มึงกันนะเฮ้ย ลงมาทางช่องเฮาก่อน ตาทองมื้อนี้หมาน
อย่าไปหลายเถาะ ขี้คร้านแวะ เอ้า กะปู
ยายหมดแล้ว
กินคือเก่าหั่นล่ะ
ยายก็ชอบไปไว้สะปนติเนาะ
โอ้ย ขี้คร้าน มีแม่ก็แม่ละเหอะ มีลูกก็ลูกล้น เออ มีผัวก็ผัว พูด พูดบ้า
ตาทอง ไปใส่นั่น ไปเอาน้ำมากินเด้อพี่ จ้าพี่ หยัวจ้า
ลูกอันนี้ละ
ปล่อยครับ
เอ้า เฮาสิหยัวก็ได้ หยัวแล่นมาพี่แล้วเท้า จะได้ เศร้าแล้ว เศร้า เศร้าพักผ่อน เศร้าพักผ่อนทีนี้เจ้าสิหาใหม่นี่ เออ
จอดไว้หั่นก็ย่างแล้วก็ไปงานพุ่นต่อ
แล้วก็ขี่รถ
เออ เมื่อย ฮ้อนบ่ลูกวิทย์
บ่ อยู่นำผม เจ้าไปตากแดดเฮ็ดหยัง แต่พอได้กินได้อยากอยู่ค่ะ
จ้าเด้อ เดี๋ยวพอได้กินได้อยากอยู่
พอได้ตืม
พอได้
หาตืมๆ กันไปเรื่อยๆ ถ้าชอบ
คลิปยายคลิปนี้ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า อย่าลืม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ทุกๆ การติดตามทุกๆ
ลูกชายก็ไปกวน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่อย่าผิดพลาดเพราะกันได้ อย่าขออภัยด้วยจ้า มันบ่ อันนี้บ่ได้ดอกจ้า ลูกชายมันแย่
มันกวน
เออ มากวน สวัสดีจ้า รักนะทุกคน
จ้า